ชีวิตติดครัววันนี้เจ๊จะชวนทุกคนมาทำเมนูง่ายๆค่ะ ที่ใครๆก็ทำตามกันได้ไม่ยากเลย กับเมนูไข่ขยี้พริกน้ำปลา หอมใบโหระพา รสชาตินัวๆ วัตถุดิบน้อยแต่อร่อยชัวร์ทานกับข้าวสวยร้อนๆยิ่งอร่อยฟินมากขอบอก จะอยู่หอหรืออยู่บ้านก็ทำเมนูนี้ได้ ตามเจ๊มาจดสูตรกัน ขั้นตอนแรกเอาใบโหระพาที่ล้างด้วยน้ำสะอาดแล้ว มาเด็ดออกจากก้าน คัดเอาแต่ใบและยอดอ่อน เด็ดเสร็จก็นำไปพักไว้ค่ะ นำหอมแดงมาหั่นสไลด์ให้เป็นชิ้นขนาดกำลังพอดี หั่นเสร็จแล้วก็นำไปพักไว้ก่อน ต่อด้วยกระเทียมค่ะ หั่นสไลด์ให้เป็นชิ้นเล็กๆขนาดเท่าๆกัน หั่นเสร็จแล้วก็นำไปพักไว้รวมกัน นำมะนาวมาหั่นแบ่งออกเป็นซีกๆเตรียมไว้ เสร็จแล้วก็เอาไปพักไว้ก่อนค่ะ นำพริกแดงมาซอยรวมกัน ซอยรวมให้เป็นชิ้นเล็กๆพอหยาบ ซอยเสร็จแล้วก็นำไปพักไว้ค่ะ หลังจากนั้นตอกไข่ไก่ลงไปในถ้วยเตรียมไว้ก่อนนะคะ นำพริกใส่ลงไปในถ้วยได้เลย บีบมะนาวตามลงไป ยิ่งบีบเยอะยิ่งเปรี้ยวยิ่งหอม ตามด้วยน้ำตาลทราย กระเทียมและหอมแดงซอย น้ำปลา จากนั้นคลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันเลยค่ะ เสร็จแล้วก็นำไปพักไว้ก่อน ขั้นตอนต่อมาตั้งกระทะไฟกลาง เทน้ำมันลงไป กระจายน้ำมันให้ชุ่มทั่วกระทะ เมื่อน้ำมันเดือดแล้วใส่ไข่ที่เตรียมไว้ลงไปในกระทะได้เลยค่ะ ใช้ตะหลิวเจาะไข่แดงให้แตก แล้วก็ค่อยๆใส่พริกน้ำปลาที่เตรียมไว้ลงไปได้เลย จากนั้นก็คลุกเคล้าขยี้ให้เข้ากัน โอ้ยกลิ่นเนี่ยหอมชวนน้ำลายไหลสุดๆ เมื่อไข่เริ่มจะสุก ใส่ใบโหระพาลงไป คลุกเคล้ากับไข่ในกระทะได้เลย เมื่อทุกอย่างได้ที่แล้วก็ยกกระทะตักใส่จานเตรียมเสิร์ฟได้เลยค่ะ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วกับเมนู ไข่ขยี้พริกน้ำปลา รสชาติเผ็ด เค็ม นัว ทานกับข้าวสวยร้อนๆ ยิ่งอร่อยสุดๆ สำหรับใครไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ อย่าลืมกดติดตามเพจชีวิตติดครัว ไอ จี TikTok ติดคุกกิ้ง และกด Subscribe ชีวิตติดรีวิวกันด้วยนะคะ